มาดูหน้าตาปูกันนี่ ปูใหญ่มาก ไซส์ใหญ่เลยนะคะนี่
ยกกล้ามให้ดูหน่อยว่าใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก ใหญ่มากนะ ใหญ่มากนะ <laughs> ไม่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มากนี่ เนื้อแน่นมากนี่ นี่ค่ะเนื้อเยอะมาก ตอนนี้จะคนยังไงเนาะ ส้มเกลี้ยงมาอีกแล้ว จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูไซส์พิเศษนะคะปูทะเลนะคะบวกไข่ปลาบวกหมึกไข่บวกไข่หอยแครงบวกกุ้งสุกค่ะ
โอ้โหอลังมากเลยนะครับ
ฉ่ำๆเลยค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จ้า
จ้ะ สวัสดีค่ะอยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะมาต้อนรับสงกรานต์กันเลยกับเมนูหมึกปูตัวใหญ่ๆเลยนะคะ กับเมนูนี้เลยปูสุกปูทะเลสุกนะคะบวกหมึกไข่บวกหอยแครงบวกกุ้งสุกบวกไข่ปลาจ้ะ มาดูหน้าตาปูกันนี่ ปูใหญ่มาก ไซส์ใหญ่เลยนะคะนี่
โอ้โหเจ๊หนึ่ง
มันเยอะมาก เจ๊หนึ่งก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ
ไซส์นี้เขาบอกว่าแพงที่สุดของร้านเลยปะ
ใช่ค่ะ เป็นตัว 7 ขีดเป็นไซส์7 ขีด
เจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่ง ย
นี่
กกล้ามให้ดูหน่อยว่าใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก ใหญ่มากนะ ใหญ่มากนะ <laughs> ไม่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่เท่ามือเจ๊หนึ่งเลยกล้ามอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาไม่เรียกว่าปูนะเรียกว่าปู <laughs> ปูเลย
โอ้
นี่เจ๊หนึ่งจะตีกล้ามก่อนนะคะนี่ เนื้อแน่นมากนี่ นี่ค่ะเนื้อเยอะมาก ลงไปเลย นี่ตัดใส่ลงไปเลย
พี่ตีกล้ามด้วยนะครับ ทานจะได้แบบทานง่ายๆ
เรียบร้อย ไม่เสร็จนะคะ บวกด้วยหมึกไข่ค่ะนี่ หมึกไข่อีกนะ หมึกไข่นี่แบบตัวเล็กไปเลยนะคะแต่ไข่แน่นมากนี่ ไข่จุกๆ บวกกุ้งสุกนะคะยังไม่จบ นี่ขยายหม้อแล้วนะคะถ้าไม่ขยายหม้อมันแน่นกว่านี้นะจากเบอร์20กลายเป็นเบอร์22นะคะตอนนี้ นี่หอยแครงนะคะ นี่ ตอนนี้จะคนยังไงเนาะ ส้มเกลี้ยงมาอีกแล้ว นี่ ไม่ต้องรับละส้มเกลี้ยงอย่างเงี้ย
ไม่ต้องนับหรอก
<laughs>
บอกไม่ได้อยู่บ้าน
ใครอ่ะ
ไม่ได้อยู่บ้าน
ใบอะไร คอเซนเตอร์เนี่ย จะปิดกล่องได้ไหมเนาะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูไซส์พิเศษนะคะปูทะเลนะคะบวกไข่ปลาบวกหมึกไข่บวกไข่หอยแครงบวกกุ้งสุกค่ะ
โอ้โหอลังมากเลยนะครับ
ฉ่ำๆเลยค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จ้า
จ้ะ
เรามาต่อกันเลยนะครับ
กับหมึก หมูยอกุ้งสุกนะคะไข่ปลาบวกแซลมอนบวกไข่แดงเค็มจ้ะ
โอ้
ไข่ปลา
ว้าว เยิ้มๆเลย
แซลมอน
น่าทานมาก เต็มกล่องนะเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ
โอ้ มีบวกแซลมอนด้วย บวกเข้าไป
ไข่แดงเค็มค่ะ
โหล้นกล่องเลยเจ๊หนึ่งเอ้ย นี่
รับอะไรดีคะจดแล้วรอได้เลยนะคะคิวไม่นานจ้า
โอ้
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกหมูยอนะคะไข่ปลาแซลมอนไข่แดงเค็มนะคะ ผักรวมฉ่ำๆปลาร้าเลย
ถ่ายรูปไหมจ๊ะ โอ้
เพิ่มแล้วเรียบร้อย
แต่คนน้ำยำใหม่แล้วเทใส่ได้
ใช่ นอกจากว่าลูกค้าเดี๋ยวหนูเพิ่มให้เพิ่มน้ำยำไป
เพิ่มยำให้
เป็น 500 เป็น550ค่ะ
ไม่ได้มาบ่อย เดี๋ยวราดลงไปเลย
พอน้ำยำน่าจะไม่พอแล้ว
ใช่
ฟุกเพิ่มอีก50 บาทลูกยอดโอนบิลนี้เป็น550เข้าแล้วจ้า
นี่เดี๋ยวเราราดไปเลยนะ
โบะบนเลย
โบะบนเลย
ล้นกระปุกเข้าไป
<laughs> ไม่ใช่ลูกค้าบอกว่า
จ้ะ เรียบร้อยไม่ได้มาบ่อยๆ
ไม่ได้มาบ่อย
จ้ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวรับของด้านสว่างมือนิ่งเลยจ้ะ
ยำอะไรก็ไม่รู้นะเจ๊
<laughs> กุ้งทูโทนนะคะบวกแซลมอนบวกไข่ปลาบวกหมูยอบวกไข่แดงเค็มค่ะ
สั่งตามกันได้นะเจ๊หนึ่งนะออนไลน์นะ
ใช่แล้วก็บวกแซลมอนใช่จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปนะครับ
กับเมนูกั้งสุกหมึกไข่นะคะกุ้งสุกข้าวโพดไหลบัว ตัดสายทิ้งไปเลยลูก จ้ะ ฉ่ำๆมากเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งสุกนะคะหมึกไข่ กุ้งสุกค่ะโพดไหลบัวจ้ะ ป๊าด <laughs> ใหญ่มากนี่ฉ่ำๆถ่ายไหมลูกถ่ายรูปอ่ะ
อลังอลัง
ได้ค่ะลงได้ค่ะ จ้ะ
คนละมุมกันลงได้ไม่เหมือนกัน
เรียบร้อยค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนู แซลมอนนะคะ บวกไข่ปลาบวกไข่ปูนะคะโพด ไหลบัวกับแอปเปิลเขียวจ้ะ
มีคนถามว่าน้ำยำแยกขายไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่มีค่ะ
แล้วมีคนถามว่าขายแฟรนไชส์ไหม
ไม่ขายค่ะ ขายแล้วจะซื้อไหมเนาะ <laughs>
ก็มีหลายท่านนะที่ถามว่าขายแฟรนไชส์ป่ะเนาะ
เยอะค่ะ
ต้องบอกร้านเราส่วนมากจะเป็นขายวัตถุดิบอะเนาะ
ใช่ค่ะเจ๊หนึ่งเน้นวัตถุดิบเน้น เขาเรียกอะไรนะมันก็บอกไม่ถูกมัน
กลัวที่เราขายแฟรนไชส์ไปแล้วท่านจะหาวัตถุดิบแบบเราไม่ได้นะเจ๊หนึ่ง
หลายสิ่งหลายอย่าง ใช่ค่ะมันหลายสิ่งหลายอย่าง
ใช่
นี่อันนี้เผ็ดน้อยนะคะยำน้ำใส ไข่ปู
ขนาดเราอยู่ใกล้ทะเลยังบางทียังหาไม่ได้เลยเจ๊หนึ่ง
ช่วงนี้มัน เดี๋ยวนี้วัตถุดิบมันหายากมากขึ้นนะคะ
พอลูกค้าส่วนมากที่มาหาเราก็เพราะวัตถุดิบด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ต่อด้วยแซลมอนนะคะ
ต้องบอกว่าเมนูนี้เผ็ดน้อยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่
น้ำยำเราทำหม้อต่อหม้อนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกรสชาติที่เราชอบได้เลยนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปูไข่ปลานะคะบวกแซลมอนแอปเปิลเขียวไหลบัวนะคะ นี่เป็นเมนูตัวอย่างสำหรับออนไลน์นะคะ ต้องบอกนะคะว่าเจ๊หนึ่งอ่ะรับออนไลน์นี่คือเราสามารถ รับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะแล้วก็สะดวกที่จะจองรับเราล่วงหน้านะเพราะว่าเราต้องเปิดคิวไว้ล่วงหน้าทุกครั้งนะคะถ้าท่านใดสะดวกก็สามารถทักมาได้ช่วงที่ตัวเองพร้อมเลยนะคะ แจ้งไว้นิดนึง จ้ะ นี่สำหรับออนไลน์ก็สั่งกันได้เลยจ้ะหลากหลายเมนู จ้า ทำเลย สู้ตาย เผ็ดตายไม่เอาเรื่องเจ๊นะ <laughs> จ้ะเมนูต่อไปนะคะกับเมนูปูม้าค่ะหอยแครงหมึกไข่แซลมอนค่ะปูม้าก็มีแค่นี้นะใครมาก่อนได้กินก่อน ถือว่าเรามาก่อนโชคดี ที่เหลือก็กินกุ้ง <laughs> ปูไม่ม
ช่วงนี้คนียังไม่เดินเลยเนาะ
มาช่วงนี้ดีแล้ว
ช่วงร้อนๆ
อากาศมันร้อนใช่ ช่วงไหนที่เขาไม่มากันแล้วเรามาเราจะได้เร็ว
ตอน5 โมงไปแล้วนี่
ใช่
คนเยอะ
มีไข่ด้วยนะ มีไข่ด้วย ศัลยกรรมแป๊บ ใส่ไปเลย แล้วก็ หอยแครง กั้งสุกก็อร่อยนะลูกไม่ลองกินมั้งเหรอ กั้งสุกมันแกะแล้วด้วยนะ เนื้อเหมือนเนื้อปูสุกเลย ไม่กล้ากินใช่ไหม <laughs> ต่อด้วยหมึกไข่จ้า หมึกไข่จ้า ต่อด้วยแซลมอนนะคะ เดี๋ยวมึงแอดแซลมอนเพิ่มแต่สีนี่แบบว่า ทะลุทะลวงบาดใจมาก FC กลืนน้ำลายแล้วนะคะ <laughs> มาจากไหนอยู่ที่นี่หรือว่ามาจากที่อื่นคะ ชุมพรโอ้ยชุมพรมาเยอะนะเนี่ย
ลูกค้าเราเยอะมาก
ลูกค้าชุมพรเจ๊เยอะมากเลย มาจาก TikTok ใช่ไหมเพราะชุมพรเนี่ยจะเห็นจาก TikTok กันเยอะ ใช่ ไม่ได้มายังไงมันก็ต้องข้ามไปนะ ตอนนี้ต้องมาแล้วเพราะมาหาเจนี่แหละ <laughs> นี่เลย นี่ เดี๋ยวเราให้ดูไข่ฉ่ำๆไข่ปู ไข่ฉ่ำมาก ไข่ฉ่ำโบ๊ะ นะเจ๊หนึ่ง จัดระเบียบให้สวยงามเดี๋ยวเผื่อหนูไปถ่ายลง TikTok มันต้องมีมั่งอะนะ แล้วก็บวกด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะ
จดด้านข้างให้เลยนะครับ ให้กล้องแรกก่อนเลย
จดรายการได้เลยนะคะนี่เลยฉ่ำๆเลยลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ดูสีดิ
ฉ่ำมาก
สีแสบมากเลย
จ้าเรียบร้อยค่ะ เผ็ดแซ่บแน่ สีฉ่ำมาก ประกอบก็ปลาร้าใช่ไหมคะ ประกอบปลาร้า นี่ฉ่ำๆเลย จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้ากุ้งสดหอยแครงนะคะบวกหมูยอจ้า
จ้า
เมนูต่อไปนะคะกับเมนู5ไข่บวกม่อนบวกกุ้งนะคะ กุ้งสุก เมนู5ไข่บวกกุ้งสุก ร้อย ยอดทั้งหมด850 บาทจ้ะ สแกนนะคะ คิวที่9น้องฟุก850จ้ะ เมนู5ไข่นะคะ บวกกุ้งสุก หมึกไข่กันเลยแน่นมากเลยตัวนี้ นี่ ต่อด้วยไข่แดงเค็ม ต่อด้วยไข่ปลาจ้า ไข่แมงดา ต่อด้วยไข่ปูค่ะ แอดเพิ่มด้วยแซลมอนนะคะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนู5ไข่บวกกุ้งสุกบวกแซลมอนค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ อ่ะลูก ทาน ราดน้ำยำ ปิดท้ายด้วยแซลมอนค่ะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับแซลมอนผลไม้รวมจ้า น่ากินมากฉ่ำๆจ้ะ เมนูต่อไปจ้ะ น้องดูยอด350ลูกคิวที่18เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
เข้าแล้วครับ
ไข่ปลาไข่แมงดา
เข้าแล้ว
แล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะ นี่ก็เป็น3ไข่เหมือนกันนะเป็น3ไข่ที่เราอยากทานเอง ระบุเองได้ จ้ะก็จะเป็นไข่ป้าไข่แมงดาบวกไข่แดงเค็มจ้ะ
เมนูต่อไปจ้า
เรียบร้อยจ้ะ เรามาปิดท้ายกันด้วยเมนูยอดฮิตของร้านเลยค่ะ มันติดมากับมดไอ้ถุงข้าวโพด อยู่ในข้าวโพดแล้วทีนี้ กับเมนู3ไข่ผักรวมนะคะเมนูยอดฮิตของร้านฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook แล้ว TikTok นะคะ YouTube ก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะ เจ๊หนึ่งปักหมุดมาได้เลยนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะไกลหรือไก่ไม่ได้อยู่ชลบุรีหรือหัวหินนะคะ นี่เลย ไข่ปูฉ่ำๆเลยกับเมนู3ไข่จ้า
ครับสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ
แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับเจ๊หนึ่งนะ
บ๊ายบายค่ะ ฮัลโหล มี3กระปุกนะลูก